ทุกท่านท่านว่าที่อปพลที่เข้าเพื่อเข้าร่วมอบรมในวันนี้ แล้วก็ทีมวิทยากรนะครับทุกท่านวันนี้มีความรู้สึกยินดีนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นประธานใน พิธีเปิดโครงการอปพลเทศบาลตำบลนาแกนะครับอย่างแรกต้องขอชื่นชมก่อนนะครับขอชื่นชม ผู้ที่ มีจิตอาสาอาสาสมัครของเรานะครับทั้ง ยี่สิบห้า ท่าน
ภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลพ้องภัยจากมนุษย์สุ่มต่างภัยพลานภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน สู้ภัยทุกรูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีพ้องภัยมาเป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร เป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันฉันเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป เราผุดเตรียมป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลพ้องภัยจากมนุษย์สุ่มต่างภัยพลานภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน สู้ภัยทุกรูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีพ้องภัยมาเป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร เป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันฉันเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป เราผุดเตรียมป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลพ้องภัยจากมนุษย์สุ่มสร้างภัยพลานภัยจากชีวเคมีอัคคีภัยสารพัน สู่ภัยทุกรูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีพ้องภัยมาเป็นสุขเถิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร เป็นสุขเถิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป เราฝึกเตรียมป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจาก รูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟัน
เมื่อห้าวันก่อนเราคุยกันแล้วว่าก็คือเป็นว่าที่อปพล วันนี้การฝึกสมบูรณ์นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมก่อนอันดับแรกชื่นชมทั้งยี่สิบห้าท่านที่เข้าฝึกอปพลที่มีจิตอาสาอย่าง บริสุทธิ์ถ้าคนไม่ทนจริงหนีตั้งแต่วันแรกก็ขอชื่นชมนะครับทั้งยี่สิบห้าท่านไม่มีคำใด สรรเสริญนอกจากคำว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับในนามตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็ยกมือกราบขอบพระคุณที่มีจิตอาสาขอบคุณมากครับ
ของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีพ้องภัยมา เป็นสุขเจิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร เป็นสุขเจิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร